ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เอเจนต์ระดับสิบ แบล็กวิโดว์ เอเจนต์ทุกคนในที่เกิดเหตุต่างอิจฉาบรูซเมื่อพวกเขาได้ยิน สำหรับเอเจนต์ระดับสามในการเลื่อนระดับระดับเดียวโดยปกติจะใช้เวลาสองปี กระนั้นบรูซก็เพิ่มขึ้นสองระดับในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน นี่เป็นปาฏิหาริย์แน่นอน แม้แต่บินก็ไม่รู้จะพูดอะไรดูเหมือนนะว่าเขาจะห่างจากเพื่อนมากขึ้นเรื่อยๆ บรูซมองไปที่โซอี้และพูดว่า ขอบคุณคุณมากครับคุณโซอี้ ยิ่งเขามีระดับที่สูงมากเท่าไหร่เขาก็จะสามารถติดต่อกับพวกนั้นได้มากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้เขากลายเป็นเอเจนต์ระดับหกซึ่งอยู่ในตำแหน่งกลางของชี ลอลิง โอเคไปเตรียมตัวให้พร้อมซักคนใหญ่คนโตจะมาแล้ว เอเจนต์เกือบทุกคนรู้เรื่องนี้แล้วและพวกเขารอคอยที่จะได้เห็นแบล็กวิโดว์ด้วยตาของพวกเขาเอง ท้ายที่สุดนั่นคือเอเจนต์ระดับตำนานในระดับเดียวกับฮอคอายและในบางเรื่องเธอมีพลังมากกว่าเขาด้วยซ้ำ แม้ว่าเธอจะเป็นเพียงผู้หญิงแต่เธอก็ไร้ความปราณีอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรือการสอบสวน เธอเป็นหนึ่งในไพ่ตายของชี ลอลิง หลังจากแจ้งอย่างเป็นทางการโซอี้ก็ออกไปเตรียมของบางอย่าง ในขณะเดียวกันงานของบรูซยังคงต้องอยู่และเฝ้าระวังประตูรักษาความปลอดภัย แม้ว่าเขาจะได้เลื่อนตำแหน่งแต่นี่เป็นงานที่สำคัญมากเนื่องจากเป็นวิธีเดียวที่จะเข้าสู่ชี ลอลิง ได้ เวลาผ่านไปและเวลา สิบแปดนาฬิกา ทุกคนในชี ลอลิง ก็พร้อมแล้ว เอเจน ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในระดับใดมีหน้าที่และสิ่งที่ต้องดูแล บรูซกำลังยืนอยู่ในห้องโถงโดยสวมสูทและแว่นกันแดดสีดำดูราวกับเป็นตัวแทนของมืออาชีพ แบล็กวิโดว์มีความสามารถพิเศษมากมายและเขาต้องการดาวน์โหลดมากกว่าหนึ่งอย่างในครั้งนี้ บอรืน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  ในเวลานี้รถคันหนึ่งจอดอยู่ด้านนอกฐานทัพเวนเจอร์สอโดยมีรถจี๊ปมากกว่า ยี่สิบ คันตามหลังอย่างรวดเร็ว ฟิลโคลสันออกมาจากรถคันแรกและยืนอยู่ข้างๆหลังจากถอดแว่นกันแดดออก เอเจน ทุกคนต่างกลั้นหายใจในขณะที่พวกเขากำลังมองไปที่ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆฟิลโคลสัน เธออยู่ในชุดรัดรูปสีดำที่เผยให้เห็นรูปร่างที่สมบูรณ์แบบของเธอซึ่งดูดีในทุกส่วน ร่างกายของเธอราวกับภาพอันสมบูรณ์แบบโดยเฉพาะผมสั้นสีแดงของเธอช่วยเพิ่มเอกลักษณ์บางอย่างให้กับเธอทำให้เธอดูเซ็กซี่มากยิ่งขึ้น ดวงตาของบรูซไม่แม้แต่จะขยับเมื่อผู้หญิงคนนั้นออกมาเขายืนยันว่าเป็นเธอเท่านั้นหนึ่งในฮีโร่ของอเวนเจอร์เอเจนระดับสิบแบล็กวิโดว์ในตำนาน และอย่างที่บินบอกเธอเป็นสาวสวยที่หาตัวยากเอเจนเกือบทั้งหมดจ้องไปที่เธอมีผู้ชายไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถต้านทานเสน่ห์ของเธอได้ แต่บรูซก็เฉยๆเพราะเขารู้ว่ายิ่งดอกไม้สวยงามเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้นบรูซรู้ด้วยว่าแบล็กวิโดว์ตรงหน้าเขาเพิ่งเปิดตัวเธอยังไม่ได้พบกับกัปตันอเมริกาและไอรอนแมน กล่าวอีกนัยหนึ่งแม่ม่ายดำที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นเพียงมือใหม่ในแง่ของความรู้สึก แม่ม่ายดำเป็นแมงมุมชนิดหนึ่งที่หายากมีข่าวลือว่าแมงมุมมีพิษร้ายแรงและอันตรายแม้แต่แมงมุมที่เป็นคู่กับมันก็จะถูกฆ่าได้ และผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขาถูกเรียกว่าแม่ม่ายดำชื่อเล่นของเธอเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะอธิบายได้ว่าเขากำลังติดต่อกันคนประเภทไหนอยู่ นาตาชานี้ครั้งแรกที่คุณมาที่นี้หรือเปล่า ฟิลโคลสันยืนอยู่ข้างเธอและหัวเราะ ในขณะที่โคลสันเป็นเพียงเอเจนต์ระดับเจ็ดแต่เขาเป็นเพื่อนเก่าของแบล็กวิโดว์ ฉันแค่รู้ว่าบาตันอยู่ที่นี่ทำไมเขาถึงไม่ออกมา แบล็กวิโดว์พูดและตามที่คาดไว้เสียงของเธอน่าดึงดูดมาก เขากำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญในตอนนี้ และไม่ได้อยู่ที่ฐานทัพโคลสันกล่าวแต่ไม่ได้เปิดเผยว่างานคืออะไร โอเค แต่ที่เรียกฉันมาที่นี้นายต้องการให้ฉันทำอะไรงั้นเหรอ เธอพูดในขณะที่เดินเข้าไปในฐานกับโคลสัน งานเล็กๆมันควรจะง่ายมากสำหรับคุณ ฉันได้ยินมาว่านายเจอผู้ชายแปลกๆที่ก้นทะเลอาร์กติกนายจะแนะนำฉันให้รู้จักไหม ใบหน้าของฟิลโคลสันเปลี่ยนไปแต่เขาก็รีบ poker face ดอกจันทำหน้านิ่งแม้ว่าจริงๆจะกังวลหรือตื่นเต้นไว้ก่อนที่คนอื่นจะเห็น เดี๋ยวเวลานั้นก็มาถึง ฉันไม่รู้จริงๆว่านายกำลังจะทำอะไรอยู่ นาตาชาส่ายหัวและไม่ถามอีกต่อไป ชี ลอลิง ก็เป็นซะแบบนี้แม้ว่าเธอจะเอเจนต์ระดับสิบแต่เธอก็ไม่สามารถรู้แผนการทั้งหมดของชี ลอลิง ได้ นิกฟิวรี่เป็นพวกสุนัขจิ้งจอกเฒ่าไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ แม้แต่รัฐสภาและประธานาธิบดีก็ไม่ได้รู้ชัดเจนในเรื่องนั้น โคลสันยิ้มและไม่พูดอะไรแผนการของนิกฟิวรี่ใกล้เข้ามาทุกที สวัสดีครับท่านโปรดให้ผมตรวจเช็คด้วย ในขณะนั้นเองก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา มาทำให้นาตาชาและโคลสันหันกลับไปมอง เขาคือเอเจนต์ระดับสามที่พูด ในครั้งนี้เขาไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาและเขาก็ดูกังวลมาก เมื่อนาตาชาเห็นสิ่งนี้เธอก็ขมวดคิ้ว เธอไม่ต้องการถูกตรวจสอบทุกครั้งที่เข้าออก สิ่งนี้ทำให้เธอค่อนข้างไม่พอใจ นั้นเป็นหน้าที่ของผมคุณผู้หญิงโปรดเข้าใจด้วย ด้านหลังเอเจนต์ระดับสามบรูซออกมาด้วยรอยยิ้มโคลสันมองไปที่บรูซและจำได้ทันทีว่าเขาเป็นใคร บรูซเอามือออกและพูดว่า สวัสดีครับผมบรูซไลเอเจนต์ระดับหก นาตาชามองไปที่บรูซพยักหน้าและเอามือออกมา นาตาชาโรมานอฟ เมื่อสองมือสัมผัสกันความสามารถของแบล็กวิโดว์ก็ปรากฏต่อหน้าบรูซอย่างชัดเจน ตอนที่ ยี่สิบสอง กำลังดาวน์โหลด ชื่อ นาตาชาโรมานอฟไมฟ์ อัตลักษณ์แบล็กวิโดว์ ความสามารถเทคนิคการต่อสู้ระดับสุดยอด สี่ร้อย เอ็ม ร่างกายว่องไว แปดร้อย เอ็ม ภูมิปัญญาเชิงกลยุทธ์ สอง จี บี ยีนต่อต้านไว สามสิบ จี บี ความเชี่ยวชาญในอาวุธปืน สามร้อย เอ็ม แน่นอนว่าแบล็กวิโดว์มีความสามารถยีนต่อต้านไวที่จำเป็นที่สุดสำหรับบรูซ ความสามารถนั้นเกินขีดจำกัดของมนุษย์ แม้แต่ฮอคอายก็ยังไม่มี ยีนแบล็กวิโดว์ได้รับการรับรุงเพื่อยืดอายุขัยและรักษาความเป็นหนุ่มสาว ยิ่งไปกว่านั้นมันยังมีแอนติบอดีที่ทรงพลังซึ่งสามารถต้านทานโรคและก๊าซพิษส่วนใหญ่ได้ ถ้าหากเขาได้รับยีนต่อต้านวัยนี้เขาก็แทบจะไม่ต้องกังวลว่าจะป่วย นี่เป็นความสามารถที่มีประโยชน์มากที่บรูซไม่สามารถพลาดได้ แต่ความสามารถนี้ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปแล้ว ดังนั้นข้อมูลที่ต้องดาวน์โหลดจึงมีมากโดยปกติ มันเกินจำนวนที่ดาวน์โหลดจากฮอคอายไปมากกว่า สามสิบ กิกะไบต์เกินไปเปล่าว่าเนี่ยอย่างสุด อย่างไรก็ตามในขณะเดียวกันมันไม่มีศักยภาพเสริมด้านการต่อสู้ แต่ความสามารถที่สามารถยืดอายุขัยของมนุษย์นั้นมีลักษณะเฉพาะและมีค่ามากกว่าที่เงินที่จะซื้อได้ ในบรรดาฮีโร่ที่เป็นมนุษย์บรูซรู้ว่ามีเพียงกัปตันอเมริกา แบล็กวิโดว์ และนิกฟิวรี่เท่านั้นที่มีความสามารถนี้ นอกจากยีนต่อต้านวัยแล้วความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่ดึงดูดสายตาของบรูซคือเทคนิคการต่อสู้ระดับสุดยอด แม้ว่าข้อมูลจะมีจำนวนไม่มากนักแต่ก็เป็นความสามารถที่มีประโยชน์มากสำหรับบรูซ สำหรับภูมิปัญญาเชิงกลยุทธ์จะช่วยให้บรูซมี ไอ คิว เหนือกว่าคนธรรมดา ความสามารถที่โดดเด่นที่สุดของแบล็กวิโดว์คือร่างกายที่ว่องไวของเธอ มันทำให้เธอเคลื่อนไหวได้อย่างน่าทึ่งทุกแบบ และความยืดหยุ่นที่ให้ก็ถึงขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์แล้ว จากทั้งหมดที่กล่าวมาลำดับความสำคัญในตอนนี้คือการได้รับยีนต่อต้านวัยของแบล็กวิโดว์ บรูซตัดสินใจโดยไม่ลังเล ปี๊บการเชื่อมต่อสำเร็จ ปี๊บเนื่องจาก host มีความสามารถด้านเทคนิคการต่อสู้ระดับสูงสุดขนาดของเทคนิคการต่อสู้ระดับสุดยอดจึงลดลงเหลือ สองร้อย เมกะบิต ปี๊บการเชื่อมต่อสำเร็จ ปี๊บยีนต่อต้านวัยขนาด สามสิบ กิกะไบต์เริ่มดาวน์โหลดแล้ว ความเร็วในการดาวน์โหลดปัจจุบันคือ แปดร้อย เค บี เอส ใช้ได้ในระยะ สาม เมตร ด้วยความเร็วในการดาวน์โหลดแบบนี้แม้ว่าเขาจะซื้อการเร่ง หนึ่งร้อย เท่าแต่บรูซก็ยังต้องใช้เวลามากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงในการดาวน์โหลดความสามารถทั้งหมด เวลาในการดาวน์โหลดประเภทนี้นานเกินไป หลังจากคิดแบบนี้บรูซก็ซื้อการเร่งความเร็วในการดาวน์โหลด หกร้อย เท่าโดยตรงเงิน หกแสน เหรียญสหรัฐที่เขาเก็บไว้ได้หายไปในทันที นี่คือเงินออมของเขาหลังจากทำงานหนักมาครึ่งเดือน แต่เพื่อที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งของเขา เขามีแต่ต้องทำเช่นนี้ แม้ว่าตอนนี้จะมีเร็วกว่า หกร้อย เท่าแต่ก็ยังใช้เวลามากกว่า สิบ นาที เขาลงทุนไปมากแล้วดังนั้นไม่ว่าจะเป็นยังไงเขาต้องรักษาแบล็กวิโดว์ให้อยู่ในระยะ สาม เมตรเป็นเวลา สิบ นาที หลังจากตัดสินใจบรูซก็ปล่อยมือเธอ แบล็กวิโดว์ยิ้มให้เขาและพร้อมที่จะจากไป แต่บรูซหยุดเธอก่อนที่เธอจะจากไปและเริ่มพูดคุยเล็กๆน้อยๆแม่ม่ายดำไม่ได้ปฏิเสธโคลสันจึงไม่พูดอะไรแม้ว่าเขาจะประหลาดใจกับการกระทำของบรูซ สิ่งที่เขาเห็นคือบรูซหลงรักแม่ม่ายดำและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เวลาผ่านไป แต่ดวงตาของบรูซยังคงไม่เปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามดวงตาของแบล็กวิโดว์เผยให้เห็นถึงความอดทน สัญชาตญาณของเธอบอกเธอว่าบรูซไม่หลงเสน่ห์ความงามของเธอ อย่างแน่นอนเธอจึงพยายามตัดบทสนทนาให้สั้นลง วันนี้มีความสุขมากที่ได้คุยกับคุณ เป็นเกียรติมากนาตาชาคุณมีสิ่งที่ต้องทำฉันจะไม่รบกวนคุณอีกต่อไป บรูซพูดอย่างใจเย็นแต่ข้างในเขาเริ่มกระวนกระวาย เร็วขึ้น เร็วขึ้น แบล็กวิโดว์มองบรูซด้วยรอยยิ้มจากนั้นก็จากไป ปี๊บดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ ปี๊บขอแสดงความยินดีด้วยคุณที่ได้รับความสามารถเทคนิคการต่อสู้ระดับสุดยอด ปี๊บขอแสดงความยินดีด้วยคุณในการหลอมรวมยีนต่อต้านวัยที่สมบูรณ์แบบ เสียงจากระบบดังขึ้นทำให้บรูซถอนหายใจอย่างโล่งอก ในที่สุดการดาวน์โหลดก็เสร็จสมบูรณ์ เมื่อมองไปที่ด้านหลังของแม่ม่ายดำบรูซก็ส่ายหัว หากเขาถ่วงเวลาไว้นานกว่านี้อีกต่อไปเขาจะต้องถูกสงสัยอย่างแน่นอน นี้คือโลกมาเวลไม่มีใครเป็นคนธรรมดาหรอก เฮ้บรูซเธอเซ็กซี่จังนะว่าไหม วินยืนอยู่ข้างๆบรูซพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าเขา บรูซมองเขาและไม่สนใจเขา เขาสนใจแม่ม่ายดำเพียงเล็กน้อยและน่าเสียดายที่ความสามารถในเชิงกลยุทธ์ของเธอไม่ได้รับการดาวน์โหลด นี่เป็นความสามารถที่ทรงพลังเช่นกัน แต่น่าเศร้าที่เขาไม่มีเวลา หลังจากการหลอมรวมกับยีนต่อต้านวัยความแตกต่างเพียงอย่างเดียวที่เขาสามารถรู้สึกได้คือร่างกายของเขารู้สึกตึงมาก เขารู้สึกได้ว่าเซลล์ของเขาตื่นตัวและตื่นเต้นมาก ด้วยยีนต่อต้านวัยทำให้อายุขัยของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ตอนนี้บรูซเป็นก้าวข้ามมนุษย์ธรรมดาไปแล้ว หลังจากรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเขาก็เปิดแผงของเขาขึ้น ชื่อ บรูซ อัตลักษณ์ เอเจนต์ ระดับ ห้า ความสามารถ นักแม่นปืน ยีนต่อต้านวัย สุดยอดความเร็ว ร่างหมูเหล็ก เทคนิคการต่อสู้ระดับสุดยอด ความเชี่ยวชาญในอาวุธปืน การติดตามแอบแฝง แผงควบคุมอัปเดตใหม่แล้ว ความสามารถที่ทรงพลังมากมายถูกรวบรวมเข้าด้วยกันและในตอนนี้บรูซมีคุณสมบัติที่จะประกาศตัวว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว ยีนต่อต้านวัยยังถือได้ว่าเป็นหนึ่งในพลังวิเศษของเขา ไม่ว่าจะเป็นแบล็กวิโดว์หรือฮอคอาย อันที่จริงพวกเขาก็ไม่ได้โดดเด่นกว่าบรรดาฮีโร่คนอื่นๆเลย อาจกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่อ่อนแอที่สุด ไม่ใช่ว่าบรูซกำลังดูถูกพวกเขามันเป็นเพียงความจริง อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าเสียดายที่เงินที่เขาได้รับมาในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาตอนนี้หายไปหมดแล้ว อย่างไรก็ตามการเก็บเกี่ยวของเขาในครั้งนี้ให้ผลที่ใหญ่มากและเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดด้วย ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาเขาไม่สามารถถูกมองว่าเป็นหนอนแมลงเหมือนที่เขาเคยเป็นเมื่อเริ่มต้นในโลกนี้ได้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้บรูซก็ยิ้มออกมา เขากลับไปที่ฐานอเวนเจอร์เพื่อดาวน์โหลดความสามารถของแบล็กวิโดว์เท่านั้น และตอนนี้เป้าหมายของเขาสำเร็จแล้วเขาก็วางแผนที่จะกลับไป ไม่ว่าปาร์เกอร์จะได้รับพลังวิเศษในเดือนนี้หรือไม่เขาก็ต้องทำงานให้สำเร็จ จากนั้นเขาไปที่สำนักงานของโซอี้เพื่อรายงานความคืบหน้าของภารกิจปัจจุบัน เอาละถ้าสิบวันข้างหน้าไม่มีอะไรก็ให้กลับมา โซอี้พูดหลังจากยืนยันรายงาน บรูซพยักหน้ายังเหลือเวลาอีกสิบวัน หลังจากที่เขาเสร็จสิ้นภารกิจปัจจุบันเขาจะกลายเป็นเอเจนต์ระดับหกของชี ลอลิง และเขาจะได้รับหมายจับระดับที่สูงขึ้น หลังจากบอกลาโซอี้แล้วเขาก็ออกจากห้องทำงานและเดินออกจากฐานอเวนเจอร์ ครึ่งชั่วโมงหลังจากที่เขาออกจากห้องทำงานของโซอี้ โคลสันก็ก้าวออกมาจากความมืด ตอนที่ ยี่สิบสาม แผนใหม่ โซอี้ผู้ชายคนนั้นเก่งแค่ไหน โคลสันเอนกายลงบนโต๊ะขณะที่เขาถาม เก่งมากในหลายอย่างอนาคตของเขาสดใสแน่นอนและเขาจะกลายเป็นเอเจนต์ระดับท็อปอย่างแน่นอน ตอนนี้เขาสามารถเอาชนะไมค์ได้แสดงว่าเขาอาจจะแข็งแกร่งในระดับของเอเจนต์ระดับเจ็ดแล้วและสำหรับภูมิหลังของเขาฉันเองก็ได้ตรวจสอบหลายครั้งและมีการตรวจสอบทุกครั้ง แม้แต่โซอี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อเขาพูดถึงบรูซเขาก็ยิ้มตลอดทาง เขาพอใจกับบรูซมาก เนื่องจากความสามารถอันโดดเด่นของบรูซเขาจึงได้รับการจับตามองจากเอเจนต์ระดับสูงของชี ลอลิง เมื่อสองสามวันก่อนชี ลอลิง ได้ทำการสอบสวนในเชิงลึกเกี่ยวกับเขาแล้วและไม่พบปัญหาเลย อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าตอนนี้ชี ลอลิง กำลังขาดแคลนกำลังพลเมื่อไม่นานมานี้มีหลายเหตุการณ์มากเกินไป โคลสันกล่าวอย่างชัดเจนว่ามีปัญหากับเรื่องนี้ ตกลงแล้วคุณจะจัดการเขายังไง โซอี้ถาม เมื่อได้ฟังสิ่งนี้โคลสันก็ยิ้มอย่างชัดเจนเมื่อนึกถึงเรื่องนี้มาก่อน คนที่เราพบที่ก้นทะเลอาร์กติกได้ตื่นขึ้นแล้ว อะไรกัน เร็วขนาดนั้นเชียว โดยที่โซอี้ตั้งตัวไม่ทันทำให้ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เพราะนั่นคือบุคคลที่หลับไหลมาเกือบเจ็ดสิบปี สถานการณ์นี้เกินขอบเขตความเข้าใจของเขาเนื่องจากก่อนหน้านี้โซอี้ไม่เคยสัมผัสกับพลังเหนือมนุษย์ แม้แต่ฮอคอายและแบล็กวิโดว์พวกเขายังสามารถเรียกได้ว่าเป็นกึ่งเหนือมนุษย์เท่านั้น หากมนุษย์ได้รับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องก็เป็นไปได้ที่จะไปถึงระดับนั้น แต่สิ่งที่พวกเขาพบที่ก้นทะเลอาร์กติกนั้นแตกต่างออกไป เขาไม่ได้สติมานานกว่า เจ็ดสิบ ปี และตอนนี้เขาน่าจะมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ถึงกระนั้นการทำงานของร่างกายของเขาก็ยังคงทำงานราวกับว่าอยู่ในวัย สามสิบ ซึ่งมันเหลือเชื่อมาก เมื่อก่อนเขาจะไม่เชื่อเรื่องนี้เลย อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาเห็นชายคนนั้นด้วยตัวเอง ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเชื่อในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขา โซอี้รู้สึกตะลึงเนื่องจากสถานะของเขาดีขึ้นระดับการติดต่อและสิ่งที่เขาสามารถรู้ได้จึงสูงขึ้นเรื่อยๆสถานการณ์ปัจจุบันเกินกว่าที่เขาจะจินตนาการได้ ใช่เขาตื่นขึ้นมาแล้ว โคลสันกล่าวใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความน่าเกรงขาม ด้วยพลังที่ฟิลโคลสันมีเขาก็คล้ายกับมือซ้ายและขวาของผู้อำนวยการชี ลอลิง แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงเอเจนต์ระดับแปดแต่เขาก็มีตำแหน่งที่ไม่ธรรมดาในชี ลอลิง แม้แต่กับเอเจนต์ระดับเก้าหรือระดับสิบเขาก็ยังสามารถสั่งการได้ คุณหมายว่า โซอี้เดาอะไรบางอย่างได้คร่าวๆ การที่โคลสันที่ถามถึงบรูซในเวลานี้อาจเป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ชายคนนั้น แม้ว่าเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วแต่เขาก็ต้องใช้เวลาพักผ่อนเป็นเวลานานเพื่อที่จะฟื้นตัว ในช่วงเวลานี้ฉันต้องปรับตัวเขาให้เข้ากับโลกปัจจุบันทางที่ดีควรส่งเอเจนต์ไปปกป้องเขา โคลสันกล่าว ความแข็งแกร่งของชายคนนี้น่ากลัวจริงๆ แต่เขาเพิ่งตื่นขึ้นมาการทำงานทางกายภาพบางอย่างของเขายังไม่สามารถทำได้ดี ดังนั้นเขาจึงต้องได้รับการรอปกป้องเล็กน้อย คุณต้องการมอบหมายงานนี้ให้บรูซหรอ โซอี้กล่าว โคลสันพยักหน้า แต่ก่อนหน้านั้นฉันต้องรู้ว่าเขามีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับงานนี้หรือเปล่า ท้ายที่สุดนี่เป็นหนึ่งในความลับของชี ลอลิง ก่อนที่ทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างถูกต้อง โคลสันไม่ต้องการให้ใครรู้ ดังนั้นเขาจำเป็นต้องรู้จุดแข็งที่แท้จริงของบรูซล่วงหน้า บรูซจะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นเอเจนต์ระดับ หก เมื่อสิ้นสุดภารกิจปัจจุบันของเขาและในการเลื่อนระดับ โคลสันจะเห็นความสามารถของบรูซด้วยตัวเอง ได้ได้ไปจัดการซะโลกไม่หยุดหมุนเพราะเราหรอก หลังจากพูดอย่างนั้นโคลสันก็ออกจากห้องทำงานของโซอี้ โซอี้ที่ถูกเรียกว่าบลัดดี้แมนทิสและเป็นเอเจนต์ระดับเจ็ดมีความกังวลอยู่ในใจเป็นเรื่องผิดปกติจริงๆที่มีหลายสิ่งเกิดขึ้นอย่างกระทันหันชี ลอลิง จะสามารถรับมือได้งั้นเหรอ โซอี้ไม่รู้แต่เขายังต้องเดินต่อไป บรูซไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบทสนทนาของโซอี้และโคลสัน ในตอนนี้เขาเพิ่งกลับมาที่ควีนส์ ภูมิปัญญาเชิงกลยุทธ์ทำให้ความคิดของเขาชัดเจนขึ้นและเนื่องจากเทคนิคการต่อสู้ระดับยอดเยี่ยมความเร็วและความแข็งแกร่งของฉันก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก บรูซกำลังตัดสินความแข็งแกร่งของเขาในห้องของเขา ท้ายที่สุดในโลกนี้ความแข็งแกร่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาต้องเข้าใจเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเขาอย่างชัดเจนและเข้าใจในตัวเองเป็นอย่างดี ชี ลอลิง เป็นบ้านของเขามันทำให้เขาได้รับการฝึกฝนพิเศษที่เขาต้องการและเขายังได้รับอุปกรณ์ปัจจุบันของเขาจากที่นั่น หลังจากผ่านไประยะหนึ่งบรูซก็รวบรวมพลังในร่างกายของเขาได้อย่างละเอียดอีกครั้ง เมื่อเร็วๆนี้มีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากขึ้นสถานการณ์ดูไม่มั่นคง ในตอนนี้บรูซนอนอยู่บนโซอี้ฟาและคิดถึงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ในบรรดาฮีโร่ที่เขารู้จักมีสองคนปรากฏตัวแล้ว ถ้าเขาเดาไม่ผิดชี ลอลิง กำลังศึกษาทีซาแอร์รกซึ่งเป็นมณีอวกาศอยู่แน่ และนิกฟิวรี่เขากำลังรวบรวมข้อมูลฮีโร่จำนวนมากอย่างแน่นอน เขาแค่รอเวลาที่เหมาะสมที่สุด ดูเหมือนนะว่าฉันจะต้องรีบแล้วบรูซตัดสินใจเร่งพัฒนาพละของเขา หลังจากทำใจได้แล้วเขาก็เปิดคอมพิวเตอร์และแถวของหมายจับก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา เกือบทั้งหมดเป็นอาชญากรระดับเจ็ด พวกเขามีพลังและบางคนยังมีความสามารถพิเศษ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ทรงพลังเท่ายีนต่อต้านวัย แต่พวกมันก็มีดีอยู่บ้าง ต่อไปเขาเลือกหมายจับสามฉบับพวกเขาทั้งหมดเป็นหมายจับระดับแปดและรางวัลแต่ละอย่างอย่างน้อย ห้าแสน ดอลลาร์ทั้งสามรวมเป็นจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้าน ถ้าเป็นในอดีตบรูซคงไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาชนะสามคนนั้นได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นเขาไม่กลัวทั้งสามคนเลย ตอนนี้เขาไม่มีเงินซึ่งหมายความว่าเขาจะไม่สามารถเร่งการดาวน์โหลดครั้งต่อไปได้ หากวันหนึ่งเขาได้พบกับฮีโร่ที่ทรงพลังเหล่านั้น เขาจะต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อดาวน์โหลดความสามารถของพวกเขา มีฮีโร่มากมายที่มีพลังมากกว่าแบล็กวิโดว์แค่ยีนต่อต้านไวก็ สามสิบ จี บี แล้วถ้าเจอทอละ ชุดเกราะระดับเทพของไอรอนแมนและพลังสมองที่ไม่มีใครเทียบได้ แล้วฮักละ แม้แต่สไปเดอร์แมน ในที่สุดบรูซก็ต้องเคลื่อนไหวและเขาต้องเคลื่อนไหวให้รวดเร็วด้วย ตอนที่ ยี่สิบสี่ ยืนยันเป้าหมาย สำหรับรางวัลระดับสูงแน่นอนว่าบรูซเองก็ต้องการได้รับเช่นกัน อย่างไรก็ตามคนเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในนิวยอร์ก ปกติแล้วจะไม่เป็นปัญหาแต่คราวนี้เขาสามารถทำงานได้เฉพาะในนิวยอร์กเท่านั้น สำหรับสถานที่อื่นๆปัญหาหลักคือเวลาและระยะทางที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นแม้ว่าจะเสียใจแต่บรูซก็ทำได้แค่ยอมแพ้กับและเริ่มจดจ่อกับการดำเนินการตามแผนของเขา เนื่องจากยืนยันได้แล้วว่าเป้าหมายคืออะไร ฉันสามารถเริ่มเตรียมตัวให้พร้อมได้ หลังจากการเผชิญหน้าครั้งก่อนบรูซคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่ทั้งสามคนที่เขาเลือกในครั้งนี้จะมีความสามารถพิเศษที่ชี ลอลิง ที่ไม่รู้เช่นกัน ทุกอย่างต้องรอจนกว่าเขาจะทำการบ้านในแต่ละเรื่องอย่างชัดเจนและได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ นี่จะช่วยบรูซในการจัดการกับพวกเขาได้อย่างแน่นอน ในขณะที่เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งการเข้าถึงข้อมูลของชี ลอลิง ของเขาก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งหมายความว่าการหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกมีค่าหัวควรจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ตัวตนของบรูซในโลกนี้สะดวกสบายอย่างยิ่งสำหรับเขา หลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงบรูซก็ได้ศึกษานิสัยตัวตนบุคลิกและอื่นๆของทั้งสามอย่างละเอียดถี่ถ้วน และหลังจากนั้นบรูซก็เปิดหน้าของปาร์เกอร์ซึ่งเขาหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แต่เช่นเคยไม่มีปัญหาแต่อย่างใด พรุ่งนี้เขาจะไปโรงเรียนมัธยมมิดทาวน์ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะดูหลักสูตรเพื่อที่ว่าเขาจะไม่ได้เป็นหลงไปทั่ว โอ้อย่างช้าที่สุดในเจ็ดวันปาร์เกอร์ต้องเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตร เมื่อบรูซเห็นสิ่งนี้ก็รู้สึกประหลาดใจบนใบหน้าของเขา ในหนังการกลายพันธุ์ของปาร์เกอร์เกิดขึ้นระหว่างกิจกรรมนอกหลักสูตรนี้ แต่บรูซไม่สามารถมั่นใจได้ว่าครั้งนี้จะเป็นเหมือนเดิมไหม เมื่อถึงเวลาฉันจะได้รู้เอง เมื่อปาร์เกอร์มีพลังวิเศษแล้วเขาจะเป็นคนแรกที่รู้ เช้าวันรุ่งขึ้นบรูซไปที่โรงเรียนมัธยมมิดทาวน์ตามปกติ เพราะเขาเป็นครูพละอาจารย์จึงมีการสอนไม่มาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศใดวิชาพละศึกษาก็ไม่ได้มีคุณค่ามากนัก บรูซกลับบ้านหลังเลิกเรียนตามปกติเมื่อไม่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้น ที่หน้าคอมพิวเตอร์จุดสีแดงที่แสดงถึงปาร์เกอร์เพิ่งกลับถึงบ้าน หลังยืนยันว่าไม่ได้ตกอยู่ในอันตราย บรูซปิดแท็บติดตาม โอสอแจ็คเก็ตภัยคุกคามระดับเจ็ดความสามารถพิเศษคือการหลบหนีการติดตามในการต่อสู้กับตำรวจเขาสามารถจับกระสุนได้ด้วยมือเปล่า ในคอมพิวเตอร์มีรูปพรรณสันฐานของชายวัยกลางคนพร้อมข้อมูลทั้งหมดที่บันทึกโดยชี ลอลิง ความสามารถในการจับกระสุนได้ด้วยมือเปล่านั้นเกี่ยวข้องกับความสามารถพิเศษที่ซ่อนอยู่อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความสามารถด้านความเร็วหรือความสามารถพิเศษประเภทอื่นๆ ปัจจุบันบรูซมีร่างหมูเหล็กและไม่กลัวอาวุธเย็นธรรมดา แต่ถ้าเขาต้องเผชิญกับกระสุนหรืออาวุธปืน เขาทำได้แค่หลบหนี ไม่ต้องพูดถึงฮักแม้ว่าเขาจะมีความสามารถของปาร์เกอร์ หลังจากที่เขาผ่านการกลายพันธุ์แล้ว เขาก็จะแข็งแกร่งเกินพอสำหรับอาวุธปืนบางชนิด เขาต้องรับความสามารถใหม่ๆอยู่เสมอและคนตรงหน้าเขาคือเป้าหมายแรกของเขา ค่าหัวของเขาคือ ห้าแสนเหรียญสหรัฐ หลังจากทุกอย่างพร้อมบรูซก็ขับรถออกจากบ้าน ใกล้ถนนมืดที่ไม่มีแสงไฟหรือคนมีโรงงานร้างมากมาย ชายคนหนึ่งที่ไม่สูงมากสวมเสื้อฮู้ดและซ่อนใบหน้าไว้ในความมืด ร่างกายผอมของเขาดูเหมือนจะกลมกลืนไปกับกลางคืน ไอ้พวกชี ลอลิง หัวคอดอกจันยอนนั้นมันทำให้ฉันใช้ชีวิตปกติไม่ได้เลย ชายคนนั้นพูดอย่างกระซิบ แม้ว่าในใจของเขาจะโกรธมากแต่ใบหน้าของเขาก็ดูสงบมากเช่นกัน แม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับตำรวจเขาก็จะไม่กลัวเลย แต่ชี ลอลิง นั้นลึกลับและทรงพลังเกินไปและเอเจนที่ทรงพลังมากเกินไป แม้ว่าเขาจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างเขาก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับชี ลอลิง ได้เขาเป็นได้แค่หนูท่อข้างถนนที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด ชายคนนั้นยังคงเดินหน้าต่อไปและต้องการกลับไปที่บ้านชั่วคราวของเขา แต่ในเวลานี้เขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่ทำให้เหงื่อออกอย่างกระทันหัน ที่ถนนแคบๆนี้มีชายในชุดสูทยืนอยู่ใกล้สุดทางและแสงจันทร์ทอดยาวเงาของเขา ชายคนนั้นดูเหมือนจะรอเขาอยู่หลังจากเห็นเขาเขาก็หันกลับไปและหลบหนีโดยไม่ลังเล เขารู้สึกถึงอันตรายที่อยู่ตรงนั้น ผู้ชายที่อยู่สุดถนนคือบรูซเมื่อเขาเห็นชายคนนั้นหันกลับไปโดยไม่ลังเลเขาก็หรี่ตาทันที ฟิวฟิวฟิวภายใต้ความสามารถของนักแม่นปืนของฮอคอายแม้จะอยู่ในที่มืดเขาก็สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ลูกดอกทั้งห้าลูกถูกเขาขว้างออกไปโดยตรงและมีเสียงอะไรบางอย่างระเบิดออกมาหลังจากนั้นไม่นาน สีหน้าของชายคนนั้นเปลี่ยนไปและเขาก็หลบลูกดอกได้อย่างหวุดหวิด ในขณะที่เขาหลบหนีบรูซใช้สุดยอดความเร็วซึ่งทำให้เขาปรากฏตัวต่อหน้าชายคนนั้นในพริบตา ปัง เขาชกโดยตรงด้วยความแม่นยำและดุร้าย ออสโกรธมากและไม่นานเขาก็โต้กลับ ปัง บรูซรู้สึกเจ็บที่กำปั้นของเขาและก็ผงะเล็กน้อย ออสเป้าหมายของเขาภายใต้พลังของบรูซก็ถอยกลับไปด้วยความเร็วเต็มที่ เขายังอยากวิ่งหนี ดวงตาของบรูซเปลี่ยนเป็นเย็นชาและเขาก็ปลดกรดุมเสื้อออกทันทีทำให้มีลูกดอกหลายสิบลูกปรากฏอยู่ในมือ ฟิวฟิวฟิวภายใต้ความแข็งแกร่งอันทรงพลังของบรูซความเร็วของลูกดอกแหลมอัตรายอเกินกว่ากระสุน และด้วยระยะห่างระหว่างทั้งสองที่ใกล้กันมากทำให้ออสไม่สามารถหลบได้ โอ้ ออซ่องตะโกนออกมาเขาถอดถุงมือออกมามือของเขาแสดงความแวววาวของโลหะทันที ปังปังปัง ทุกลูกดอกถูกจับด้วยมือของเขาและถูกทำให้แตกหรือสูญเสียพลังไป เมื่อเห็นฉากนี้ดวงตาของบรูซแสดงความสุขจางๆ แน่นอนว่ามันเป็นความสามารถพิเศษ หลังจากนั้นบรูซก็เคลื่อนไหวอีกครั้งโดยไม่ลังเล มือของเขาจับไหล่ของออสในทันทีและข้อมูลของออสก็ถูกแสดงต่อหน้าเขาอย่างชัดเจน ตอนที่ ยี่สิบห้า ได้รับความสามารถใหม่ ชื่อ ออสแจ็คเก็ต อัตลักษณ์ความสำคัญระดับ เจ็ด ความสามารถเทคนิคการต่อสู้ระดับสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ม เพิ่มความเร็ว สองร้อย เอ็ม ความชำนาญในอาวุธปืน สามร้อย เอ็ม มือที่แข็งแกร่ง แปดร้อย เอ็ม แน่นอนว่าการคาดเดาของบรูซนั้นถูกต้อง ชายที่อยู่ตรงหน้าเขามีความสามารถพิเศษ มันไม่ได้เป็นซูเปอร์พาวเวอร์ แต่มันก็มากเกินพอแล้ว ความสามารถของมือที่แข็งแกร่งของออสทำให้มือของเขาเข้าสู่สถานะพิเศษ ภายใต้การเสริมความแข็งแกร่งเช่นนี้ ความเร็วและความแข็งแกร่งของมือของเขา ส่งผลให้พลังโจมตีโดยรวมของเขาดีขึ้นอย่างมาก บรูซเลือกความสามารถทันทีและไปดาวน์โหลดโดยไม่ลังเลแต่อย่างใด ปี๊บเชื่อมต่อสำเร็จแล้ว ปี๊บขนาดของทักษะมือที่แข็งแกร่งคือ แปดร้อย เอ็ม เริ่มดาวน์โหลดแล้ว ปี๊บความเร็วในการดาวน์โหลดปัจจุบันคือ หนึ่ง เอ็ม เอส ใช้ได้ในระยะ ห้า เมตร หลังจากดาวน์โหลดความสามารถของ Black Widow ทั้งความเร็วและระยะขององค์การดาวน์โหลดของบรูซก็ดีขึ้นไม่น้อย ความเร็วในการดาวน์โหลดปัจจุบันของเขาคือ หนึ่ง เอ็ม เอส ซึ่งหมายความว่าเขาจะดาวน์โหลดเสร็จในเวลาประมาณ สิบสาม นาทีหลังจากคิดออกบรูซก็เริ่มถ่วงการต่อสู้กับออสให้นานที่สุด ครั้งนี้ความเร็วในการดาวน์โหลดเพียง สิบสาม นาทีเขาจึงสามารถรอได้แทนที่จะเร่งดำเนินการด้วยเงินอย่างที่เคยทำ คราวนี้เขาตั้งใจแน่วแน่ไม่มีทางที่เขาจะกลับไปที่ฐานอเวนเจอร์โดยไม่จัดการล่าค่าหัวทั้งสามให้เสร็จสิ้นก่อนเด็ดขาดตอนนี้เขาต้องการเงินสุดๆและด้วยวิธีนี้เขาจะได้รับความสามารถที่หลากหลายไปพร้อมกัน นับว่าเป็นการฆ่านกสองตัวด้วยหินก้อนเดียวจริงๆ ไม่อย่างนั้นเมื่อเขาได้พบกับฮีโร่คนอื่นๆในอนาคตเขาจะถูกบังคับให้เลิกดาวน์โหลดความสามารถของพวกเขาซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอดสูอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามในตอนนี้บรูซได้ผอที่ยอกับมือของออสเขามีปัญหาอยู่เล็กน้อย อย่างไรก็ตามมือเหล่านั้นสามารถทำลายการป้องกันของเขาได้แต่โชคดีที่เขาเร็วพอมิฉะนั้นเขาจะกลายเป็นเหยื่อซะเอง ปี๊บดาวน์โหลดเสร็จแล้วปี๊บขอแสดงความยินดีด้วยคุณที่ได้รับความสามารถมือที่แข็งแกร่ง หลังจากการต่อสู้ดำเนินไประยะหนึ่งในที่สุดเสียงของระบบก็ดังขึ้นทำให้บรูซตาสว่างขึ้นในทันที ในเวลานี้ออสตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติและเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหักกระดูกของบรูซโดยกำหนดเป้าหมายไปที่หน้าอกของเขา ในขณะนั้นบรูซใช้ความสามารถใหม่ของมือที่แข็งแกร่งมือของเขา มือของเขาเริ่มเปล่งประกายแวววาวเหมือนโลหะในทันที มันส่องแสงเย็นเยือกออกมา ปัง บรูซและออสปะทะกันเป็นครั้งแรกและผลกระทบดังกล่าวส่งเสียงคล้ายกับเหล็กกระทบกัน ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีการต่อสู้ก็พลิกกลับอย่างสมบูรณ์ ออสถอยห่างและตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย เป็นไปได้ยังไง สีหน้าของออสเปลี่ยนไปเขาเห็นได้ชัดว่ามือของบรูซนั้นเหมือนกับของเขา และในขณะที่เขาตกตะลึงรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของบรูซ เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าตอนนี้มือของเขามีพลังที่น่ากลัวและความเร็วที่คู่ควร บรูซจึงเริ่มเคลื่อนไหว ปังปังปัง กำแพงที่ทำจากคอนกรีตถูกทำลายโดยบรูซ ในตอนแรกพลังของบรูซนั้นอ่อนแอกว่าของออสเล็กน้อย แต่ตอนนี้เขาได้รับความสามารถของออสแล้ว สถานการณ์ก็พลิกกลับทันที ปัง เมื่อเห็นช่วงเวลาที่ออสเสียสมาธิบรูซก็จัดการทุบหน้าอกของเขา นี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การต่อสู้เริ่มต้น ถนนที่เย็นเยือกในบริเวณนี้ก็ชุ่มไปด้วยเลือด แม้ว่าออสจะมีพลังมากแต่เขาก็เป็นมนุษย์หลังจากผ่านไปสามนาที การต่อสู้ก็ได้สิ้นสุดลง บรูซไม่ได้กำจัดศพนั่นจะเป็นการสูญเปล่าอย่างมหาศาล โดยเฉพาะศพนี้ที่มีมูลค่าถึง ห้าแสน ดอลลาร์ กอริงอกอริงอ ขณะที่เขากำลังจัดการศพโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้น มันคือโทรศัพท์ของออส ใบหน้าของบรูซเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่เขาสวมถุงมือยางทันทีและมองไปที่โทรศัพท์ ออสทำไมแกยังไม่กลับมาสักที มีผู้ติดต่อในโทรศัพท์เพียงรายเดียวและไม่มีที่อยู่ แต่มันไม่ใช่ข่าวร้ายแต่อย่างใดบรูซสังเกตว่าชื่อของผู้โทรคือเทศแจ็คเก็ต ดวงตาของบรูซสว่างขึ้นชื่อนี้ชี ลอลิง ให้ค่าหัวระดับแปด บรูซดึงข้อมูลของเทศในทันทีรวมทั้งรางวัลสำหรับค่าหัวของเทศ สติปัญญาเป็นเลิศเขาลึกลับมากหัวใจของเขาถูกยิงสามครั้งแต่เขายังมีชีวิตรอดรางวัลหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ หัวใจของเขาถูกยิงสามครั้งแต่เขายังมีชีวิตอยู่และยังสบายดี อีกนัยหนึ่งคือเขาอาจมีความสามารถพิเศษที่เกี่ยวข้องกับการรักษา บรูซอยากมีความสามารถแบบนี้มานานแล้ว เช่นเดียวกับวูล์ฟเวอรีนและเดดพูลที่มีความสามารถพิเศษด้านการรักษา เขาอาจจะกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่และแข็งแกร่งพอสมควรได้ในตอนนั้น แน่นอนเขาไม่ได้คาดหวังว่าความสามารถของเทศจะแข็งแกร่งเท่าพวกเขา มิฉะนั้นเทศจะไม่ได้มีค่าหัวเพียงแค่ระดับแปด บรูซมั่นใจได้ว่าซูเปอร์ฮีโร่จากมาเวลจะปรากฏตัวในอนาคตอย่างแน่นอน ฟีนิกซ์ แมกนีโต ไซคลอป และแม้แต่ศาสตราจารย์เอ็กซ์ก็อาจปรากฏตัวในจักรวาลนี้ในที่สุด โลกอาจสับสนวุ่นวายมากก็ได้ดังนั้นเขาต้องแข็งแกร่งพอก่อนที่ซูเปอร์ฮีโร่ลึกลับพวกนั้นจะปรากฏตัว ความสามารถในการรักษาของเทศเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเขา หลังจากกำจัดความคิดที่ไม่จำเป็นออกไปอย่างรวดเร็ว บรูซก็เริ่มพิมพ์หาเทศโดยไม่ลังเล ฉันกำลังตกอยู่ในอันตราย เขาไม่ได้พูดมากเกินไปเพราะเขากลัวจะถูกจับได้ ท้ายที่สุดเทสมีสติปัญญาที่สูงมากตามข้อมูลของเขา และบรูซเชื่อว่าในไม่ช้าเทศจะพบสถานที่แห่งนี้โดยไม่คำนึงถึงข้อมูลที่ให้ไว้ บรูซต้องการแค่รอเขา ในเวลาเดียวกันในโรงงานร้างแบบสุ่มเทศได้รับข้อความจากน้องชายของเขา ตกอยู่ในอันตราย เทศขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเขาอ่านสิ่งนั้น เมื่อเร็วๆนี้ชี ลอลิง มีความกระตือรือร้นมากและเขากลัวที่จะออกไปข้างนอก แต่เขาก็รู้ด้วยว่าชี ลอลิง คงไม่ใส่ใจกับพวกปลาซิวปลาสร้อยอย่างเขามากนัก หลังจากคิดได้แล้วเขาก็ตัดสินใจไปดู เขาสวมเสื้อโค้ทและหายไปในความมืด เทศฉลาดมากและในไม่ช้าเขาก็พบเส้นทางที่ออสเดินทางมา แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือเขากำลังเดินเข้าไปในกับดักของบรูซ